มื้อนี้สิพาเข้ามาเบิ่ง ต้นผักสาบหรือผักอีนูน ผักอีนูน ภาษาไทยเอิ้นว่าผักอีนูนเนาะ ผักสาบ คือ ปลูกไว้แล้วมันจะได้ผลผลิตส่ำใดกำลังขึ้นยอดต่อยอดถูกฝน อ้าวไก่ก็ยังแล่นมานำคือเก่าอยู่ อยู่ในป่าในสวนพู้นเดะเขาแล่นเห็นคนก็แล่นเข้ามานำคือเก่าแหม ไก่แหม เข้ามาจั่งใด สิพามาเบิ่งยอดผักสาบจ้ะ ยอดผักสาบผักอีนูนถูกฝน ก็ยังเหลืออยู่ว่ามันตายไปเบิดแล้วแล้งวังหันรดน้ำเท่าใดก็บ่ต่อยอดเดะ เพิ่นน่ะ มันสิจะได้เฮ็ดฮ้านให้กันซั้นเดะล่ะบัดนี้นี่มันเป็นเหง้าแรกของเพิ่นที่ว่าเพิ่นสิติดแล้วล่ะจ้ะ เหง้าของเพิ่นกำลังต่อยอดขึ้นให้ แล้วก็สิได้ เฮ็ดเป็นหลักเป็นฮ้านให้เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นยังอาศัยต้น บักเขียบหรือน้อยนาอยู่จ้าเนี่ยกำลังต่อยอดหลาย ยอดแล้วล่ะ มาทางนี้มันก็จะเป็นแบบนี้ ธรรมชาติ อยู่กับบ้านเฮานี่ล่ะบ้านนอก นะจ๊ะ ก็จะได้เป็นผลผลิตที่แท้จริงแล้วล่ะบัดนี้ รอดตายแล้วนอกจากว่า เหง้าเพิ่นสิเปื่อยตายเด้อบาดนี้ รู้จักว่ารอดตายแล้วเป็น ได้หลายยอดหลายใบแล้ว10ยอดกว่ายอดแล้ว อยู่ในสวน หลังบ้านของยายอาลีนี่ล่ะจ้า ยายอาลีพามาเบิ่งว่ามัน เหลือมันรอดส่ำใด มื้อนี้ก็รู้ว่ามัน เหลือแล้วล่ะ เกือบ 100% แล้ว นี่จ้า ผักสาบ ภาษาอีสานเอิ้นผักสาบ แต่ภาษากลางภาษาไทยเอิ้นผัก อีนูนจ้ะ ผักอีนูนเป็นผัก ที่ลวกจิ้มกินกับป่นกับแจ่วบ้านเฮา นี่แหละจ้ะ นี่ก็คือยอดผักอีนูนล่ะ ผักอีนูน หรือว่าผักสาบบ้านเฮา นี่แหละจ้ะขึ้นยอดหลายแล้ว มั่นใจคิดว่า <laughs> บ่ฮู้ว่าสิได้กินหวยบ่ได้แต่ว่าคิดว่ามันสิรอดนะ สวนหลังบ้านเนี่ย มีสวนหลังบ้าน เหง้าเพิ่นก็เป็นตารอดแล้วล่ะ มันใหญ่แล้วแหม มันใหญ่แล้ว อันนี้ล่ะ มันจะได้กินเป็นผักต่อไปแล้ว ผักอีนูน โอ้ย ประคับประคองกันอยู่วังแล้งก็ประคับประคองกันว่าซั่น หดน้ำแต่ก็ใบบ่ป่งแหม ยังก็เป็นจั่งซั้นบุ ลุ้นซอยกันดูพี่น้อง มันสิเหลือบ่ ตกแล้งปีหน้ามันสิยังบ่นี่ เว้าเรื่องน้ำล่ะหด หดตายว่า เรื่องน้ำล่ะหด แต่ว่าตกแล้งมาสิเป็นจั่งใด อากาศบ้านเฮามันร้อนเนาะ พื้นดินร้อน ร้อนปีนี้เหยียบบ่รอดจักอย่าง ต้นใบม่อนใบหยังเนี่ยก็คิดว่ามันสิไปแล้วเด้ ถืกฝนผัน น้ำฝนเนี่ยวิเศษแท้ๆ นี่แหละจ้า ใบผักอีนูน ใบผักสาบบ้านเฮา ยามมื้อเช้ามีโอกาสเลยเข้ามาเบิ่ง